You say you want it, so come and get it the hard way. Could be platonic, gotta know how to move me. It's not ironic, you're taking over my body. Show me you can do it, make me skip.
มาเผยโฉมให้ชาวไทยได้ยลโฉมกันแล้วนะครับสำหรับ Omoda 4 หรือว่า Omoda 4 นะครับนี่เป็นรถต้นแบบที่จะเป็น line up รุ่นต่อไปที่เตรียมจะเข้ามาเสริมทัพในตลาดรถยนต์ในประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ตัวรถเนี่ยมีรถคอนเซปต์มาให้ชาวไทยได้ยลโฉมกันแล้วในงาน Motor Expo 2025 นะครับต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ของรถที่มีความล้ำสมัยอย่างมากนะครับถ้าทุกคนดูเผินๆเนี่ย ตัวรถเนี่ยแทบไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยนะครับงานออกแบบส่วนใหญ่จะเน้นเส้นสันคมเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้าแล้วก็ส่วนกันชนหน้าต่างๆเนี่ยเรียกว่ามีความเฉียบคมมากๆนะครับผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็นรถต้นแบบหรือว่า concept car อยู่นะครับสเปคข้อมูลต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับแต่มีข่าวแว่วๆว่านี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่อาจจะมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขุมพลังแบบ BEV ที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100% รวมไปถึงขุมพลังแบบผสมหรือว่า Hybrid หรือว่า Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็น REEV หรือว่า Range Extended Electric Vehicle ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนี่คือ Omoda 4 ครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องของ Product ที่ทาง Omoda and jeacoo จะขึ้นลายการผลิตจริงเดี๋ยวเรามาดูต้นแบบรถของเขากันหน่อยนะครับว่ามีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับเราเริ่มจากด้านหน้าของรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับกระจังหน้าของรถที่มีความเฉียบคมมากๆครับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นดีไซน์แบบ Lightning Bolt หรือว่าสายฟ้าฟาดนั่นเองครับถือว่ามีความเฉียบคมมากๆไฟหน้า Headlight เป็นการติดตั้งแบบแยกส่วนนะครับมาพร้อมกับหลอดโปรเจคเตอร์ข้างละ2ดวงนะครับนี่เป็นการติดตั้งแบบนี้เลยนะแยกส่วนของเขาคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับไฟอัตโนมัติเปิดปิดอัตโนมัติไฟต่ำไฟสูงอัตโนมัติก็น่าจะมีมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับอันนี้จำลองอยู่นะครับยังไม่ใช่เซ็นเซอร์จริงนะเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยยังเป็น concept car อยู่นะครับแล้วก็ช่อง Air Intake ตรงนี้ ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในรถ production เนี่ยเขาจะมาแบบนี้หรือเปล่านะอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่าอันนี้ยังเป็น concept car อยู่จุดตรงนี้ ก็อนาคตก็จะเป็นจุดที่สำหรับติดตั้งกล้องมองภาพ 360 องศานั่นเองนะครับอันนี้ยังเป็นจุดสีดำอยู่นะยังไม่ได้ถูกติดตั้งกล้องจริงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Omoda 4 คันนี้มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ ไล่ไปจากด้านหน้าเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นดีไซน์ 5 ก้านแบบนี้ครับทุกคนครับติดตั้งล้อยางครับขนาด 19 นิ้วนะครับทุกคนครับอันนี้ยาง ที่เขาใส่มานะเป็น Continental นะแต่เรายังไม่ทราบหรอกครับว่ารถที่เป็นเวอร์ชันจริงเนี่ยจะเป็นยางอะไรนะแต่ล้อแม็กเนี่ยขนาด 19 นิ้วครับแล้วก็คาลิเปอร์เบรกเนี่ยเป็นพลาสติกอยู่นะก็คือจำลองมาก่อนนะครับเนี่ย ซุ้มล้อที่เป็นทรงเหลี่ยมนะครับให้ความเป็น crossover ทำให้รถยนต์คันนี้ดูเป็นรถที่พร้อมลุยในทุกเส้นทางนะครับ ถัดมาครับเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วว่ารถคันนี้มีดีไซน์ที่มีความเป็นเหลี่ยมคมมากๆนะแม้แต่กระจกมองข้างของเขาเนี่ยมันก็ยังทรงเป็นทรงเหลี่ยมนะ คือถ้าให้นึกถึงง่ายๆเนี่ยนี่มันคือ Lamborghini <laughs> ไซส์มินินะครับทุกคนครับการดีไซน์ของรถเนี่ยมีกลิ่นอายของรถสปอร์ตในฝั่งของอิตาลีมากๆครับทุกคนครับ ขณะที่มือจับประตูของเขาเนี่ยเป็นแบบกึ่งซ่อนนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์อยู่นะครับทุกคนครับไม่สามารถเปิดได้จริงนะแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างตรงนี้เป็นการเล่น texture ที่คล้ายๆลายคาร์บอนนะแต่ไม่ใช่คาร์บอนจริงนะครับพอถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็น piano black นะครับซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยเนี่ยระยะต่ำสุดถึงพื้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับมีความเป็น crossover เหมาะอย่างมากนะครับสำหรับการใช้งานในเขตที่มีน้ำท่วมขังหรือว่าคุณมี activity ที่ใช้งานรถยนต์เนี่ยในหลากหลายสถานการณ์หรือว่าหลากหลายเส้นทางเนี่ยคันนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับ ด้านหลังก็เป็นทรงที่มีความลาดลงในระดับหนึ่งนะครับทุกคนครับแล้วผู้คนครับผมอยากให้ดูนะนิดนึงพอเราดูจากมุมด้านหลังเนี่ยโป่งล้อด้านหลังเนี่ยมันมีความขยายออกมานะครับทำให้รถเนี่ยดูมีความเป็นมัดกล้ามนะก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองครับเอามาถึงด้านหลังครับ เห็นไหมไฟท้ายตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ล้อกันกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้าก็คือ Lightning Bolt หรือว่าสายฟ้าฟาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นสายฟ้านะครับตรงนี้นะถ้าเปิดไฟนะคือเป็นดีไซน์ที่ มีความสปอร์ตแล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวในระดับหนึ่งเลยทีเดียวด้านหลังมาพร้อมกับตัวอักษรกระจายตัวแบบ OMODA นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังนะครับมีกล้องมองภาพด้านหลังมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ตรงนี้ด้วยด้านบนมีสปอยเลอร์แบบโดมนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ข้างบนเป็น shark fin ครับ ส่วนภาพรวมของรถครับถ้าดูจาก sizing ของรถเนี่ยถ้าให้เทียบเผินๆนะครับ ขนาดของตัวรถเนี่ยน่าจะมีความใกล้เคียงกันกับ Honda HR-V นะครับหรือว่า Toyota Corolla Cross หรือว่าถ้าเทียบกับในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่แข่งโดยตรงของ MG4 EV นะครับแต่คันนี้รู้สึกว่าจะมีความยกสูงมากกว่านะครับเป็นหลังคาแบบดำนะครับเป็นตัวถังแบบ two-tone นะครับให้ความสปอร์ตในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับอย่างที่ผมบอกไปครับคันนี้ก็เป็นต้นแบบของรถยนต์ไฟฟ้าที่จะถูกพัฒนาเพื่อเป็นโมเดล line-up ใหม่สำหรับการเข้าทำตลาดในอนาคตของ Omoda and jeacoo นะครับขุมพลังเรายังไม่ทราบว่าเขาจะมีขุมพลังแบบไหนนะครับแต่คาดว่าคันนี้น่าจะมาพร้อมกับทางเลือกขุมพลังหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น BEV 100% นะครับหรือว่าขุมพลังแบบผสม Plug-in Hybrid หรือว่า Full Hybrid หรือว่า REEV เรายังไม่ทราบนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าเขาจะให้ขุมพลังของรถยนต์คันนี้มารูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็วิ่งได้ไกลเท่าไหร่แต่คิดว่านะครับด้วย sizing ของรถ segment ของรถเนี่ยถ้าต้องการแข่งขันได้อย่างน้อยตัวรถเนี่ยต้องมาพร้อมกับระยะทางการวิ่งก็ประมาณสัก 400 หรือว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งก็จะทำให้เป็นที่น่าสนใจนะครับเมื่อเทียบกับ segment เดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของขุมพลังแบบผสมนั้นก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องของการประหยัดน้ำมันก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วคนดูล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับดีไซน์นี้น่าสนใจหรือเปล่าหากมาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้าหรือว่าขุมพลังแบบผสมเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยแล้วกันแล้วก็คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ไหร่ถึงจะแข่งขันได้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังแข่งขันกันดุเดือดในตอนนี้นะครับ แล้วก็โมเดลนี้นะครับแว่วๆว่ามีข้อมูลว่า มีลุ้นที่จะขึ้นลายการผลิตที่โรงงานจังหวัดระยองในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันต่ออีกทีนะครับในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Omoda 4 คันนี้นะครับก็คิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ชอบหรือเปล่าในดีไซน์แบบนี้และคิดว่าขุมพลังเนี่ยน่าจะมาแบบไหนถึงจะน่าสนใจคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
You say you want it, so come and get it the hard way. Could be platonic, you gotta know how to move me. It's not ironic, you're taking over my body. Show me you can do it, make me skip a heartbeat. Say you got it nice, let me see that thing. If you play it right.